มื้อนี้มารับจ้าง มารับจ็อบ มีสองไฮ่จ้าพี่น้องค่ะ มารับจ็อบค่ะ นาไผ่น้อย แม่นางจ้า อยู่เลยบ้านบูรพามาจ้า ทีมงานมาสองคนจ้า เหมือนเดิมจ้า พี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า ผู้ติดตามอำไพไลฟ์สดจ้า ใครต้องการพ่นปุ๋ย มีทีมงานนะจ้า ทีมงานพ่อพาจ้า พ่อพาแม่อ้วนนะจ้า ติดต่อได้จ้า พ่อพาแม่อ้วนนะจ้า พี่น้องค่ะ มาเอาหญ้าเพิ่นก็พ่นปุ๋ยไล่ตูดข่อยบัดนี้ โอ้ย ได้ดากข่อยก็สิเอาง่ายบัดนี้ เพิ่นจะมาพ่นปุ๋ยไล่ดากข่อย พี่น้องคะ ใครต้องการหว่านปุ๋ย ไร่ละ 120 บาทจ้า ไร่ละ 120 บาทนะจ้า ใครอยากพ่นปุ๋ยติดต่อได้พ่อพานะจ้า พ่อพาแม่อ้วนจ้า พี่น้องคะ พี่น้องคะ มาหาเงินทางโนนกอกมื้อนี่ อันมื้อเช้าได้อยากเว้าอันหนึ่งให้ฟัง อยากหัวเจ้าของอยู่นี่ ไปดกผิดนาเพิ่น <laughs> ไปดกหญ้าผิดนาเขาเจ้า โอ้ย เก็บแม่จิตลงมา มานาแม่จิตค่ะ พ่อห้วยค่ะ นาโนนกอก ข้าวก็งามๆ ค่ะ ข้าวโคก มื้อเช้าลงผิดนาก็อยากหัว ก็อยากหัว <laughs> เจ้าของนามาว่าลงผิดนา โอ้ย พากันหัวขวนตะกันนี่นี่ น้องคะ มาเอาหญ้าสะโหนจ้า นาแม่ใหญ่ ไอ้บ้านแม่ใหญ่สร้างอิฐแหม จักบ่นอพี่น้องเอ๋ย <laughs> ทีมงานมาแค่สองคนจ้ามื้อนี้ โอ้ย หลังจากที่บ่ได้รับจ้างโดนแล้ว คือคร้านแท้นอพี่น้องเอ๋ย เป็นทรงขี้คร้านเนี่ยนี่ แบบว่ามันหยุดโดนหลายก็คร้านตั๊วเนาะ สิมาลงป่าข้าวอีกแล้ว ข้าวมางามแท้หั่น ป๊าด ข้าวอีพ่ออีแม่เอ๋ย งามคัก มันสิบ่ล่มบ่น้อบาดนี้ เจ้าของนาคือบ่ตัดเลยฮะ งามปานนี้ข้าว มันสิล่มไหมนี่ โอ้ พี่น้องเอ๋ย ตัดขึ้นมาแล้วก็ต้องลากขึ้นไปเด้อบาด ลากขึ้นกันแท้ มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เด้อจ้า พี่น้องจ้า เจ้าสิได้เงินเพิ่นค่ะ โอ้ย นี่ล่ะ ชาวนาเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย หญ้าก็หลายอยู่ค่ะ โอ้ย แต่ว่าข้าวนี่เพียง ข้าวก็งามงามพี่น้องเอ้ย ไม่ธรรมดาอีหยัง แต่ของหอบขึ้นไปเมื่อก็เมื่อยแหละพี่น้องเอ้ย ค่ะ ทีมงานสองคนมาเอาหญ้าสะโหนพ้อบักแตงโมเขาเจ้า ลักบักโมแล้วบาดนี้ พี่น้องเอ๋ย <laughs> มันจะเอาหญ้าพ้อบักโมก็ลักบักโมเขาเจ้าบาด คักบ่ข่อยเอ๋ย เพิ่นว่าไปฉีดยาฆ่าหญ้าสะโหนอยู่พู้น คนละไฮ่พู้น ฟากไฮ่หนึ่งพู้น ตั้งไกล มันก็สิ โอ้ย มันเป็นหยังดอก เพิ่นย้านเพิ่นกินแล้วมันเป็นหยังดอก เพิ่นย้านยาแหม เจ้าของนาเพิ่นแหม อันแตงโมก็บ่อยู่ไกลดอก ก็ข้างเฮือนข่อยนี่ล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อมานาท่งอีกแล้วจ้า มันน่ะแล้ว ใกล้สิแล้วอะจ้า ยายอยู่ฝั่งพู้นค่ะ ยังบ่หลายดอกค่ะ ไป ใกล้สิแล้วล่ะค่ะ มาเฮ็ดเวียกจ้า มาเอาหญ้าสะโหนออกจากป่าข้าวจ้า บ่ได้มานาโดนแล้ว ข้าวก็บ่งามดอกค่ะ ส่ำนี่ล่ะข้าว บ่งามปานใด หญ้าหลายค่ะ หญ้า โอ้ย สารพัดหญ้าเลย หญ้าบัวนี่คัก ปัญหาหญ้าบัวกับหญ้าข้าวนกนี่แหละ แก้ปัญหาบ่ได้อยู่นี่ สิเฮ็ดแบบใดพี่น้อง ซ่อยแนะนำแหน่เด้อจ้า มี นอกจากสิดำเอาแม่นบ่ โอ้ย บ่ปัญญาจ้า บ่ปัญญา บ่ปัญญา แต่ไปรับจ้างก็เมื่อย สิเอาเงินไสมาจ้างจ้า พี่น้องคะ ดำนานี่บ่แม่นลงทุนน้อยเด้อ เอ้ย คักหลายค่ะ ไป ลากหญ้าขึ้นกันแท้ค่ะ เอ้ย คักหลายหญ้า นี่จ้ะ หญ้าสะโหนลากขึ้นกันแท้จ้ะพี่น้องค่ะ ว่าสิแล้วนี่ โอ้ย เมื่อยคือกันพี่น้อง เดี๋ยวชาวนา ลงทุนหลาย โอ้ย คือแดดฮ้อนแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ขี้ฝ้าก็มีอยู่ คือบ่บังแดดให้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาขี้ฝ้ามาบังแดดให้แน่ โอ้ ตาย ตาย บ่ไหวเลยแนวนี้ ใกล้สิแล้ว เดี๋ยวอีกไฮ่หนึ่ง สิแล้วบ่ละไฮ่นี่ก็ได้ หญ้าอีพ่ออีแม่ หญ้า โอ้ย หญ้าเอ้ย หญ้า โอ้ย ตาย ข่อยสิแล้วบ่เนาะมื้อนี้ โอ้ย คือเมื่อยแท้เนาะพี่น้อง แดดก็ฮ้อนจ้า โอ้ย เมื่อยหลายบ่ไหวแล้ว เข้าฮ่มก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เที่ยงพอดี ว้าย ฮ้อนหลาย ฮ้อนแฮง เหลืออีกไฮ่หนึ่งสิแล้วบ่น้อ คือหนาปึ๊ดแท้หญ้า พี่น้องเอ้ย บาดแล้วเด้อบาดพี่น้อง บาดพอเอาแล้วแล้วจึงครึ้มเนาะ อากาศแหม มันหันฮ้อนว่าซั่นแหม พอเด้อบาดปีนี้ พุ้นดอกเจ้าออกผลผลิตพุ้นดอก เจ้าสิไปเยี่ยมเจ้าใหม่ เจ้าสิไปเยี่ยมเยียนใหม่เด้อบาด พุ้นดอกเจ้าออกผลผลิตพุ้นบาด เอาหญ้าออกจากเจ้าแล้ว เจ้าคือสิมีแฮงเนาะบาดเนาะ เอ้ย มีทางขึ้นเด้อบาดเขาเอ้ย ฟ้าวขึ้น ออกฮวงใหญ่ๆ เด้อบาดนี้ ปีนี้ให้ได้หลายๆ เด้อ พี่น้องเอ้ย